น้องณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบเก่งมาก สอบติดโรงเรียนดังที่เข้ายากที่สุดในโลก เฮกันทั้งบ้าน จำกันได้ไหมที่ก่อนหน้านี้สาวน้อยเป็นพิธีกรรายการสอนภาษาจีนและภาษาอังกฤษ โดยมีคำพูดติดปากว่า ดูปากณัชชานะคะ ซึ่งตอนนี้วัย 14 ปีน้องณัชชา ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบ บ๊อบ ณัฐีพิธีกรผู้ประกาศข่าวชื่อดัง น้องณัชชาก็เริ่มโตเป็นสาวทั้งยังมีความสามารถพิเศษรอบด้านอีกด้วย ล่าสุดพ่อบ๊อบได้โพสต์คลิปวิดีโอความตื่นเต้นและความประทับใจของลูกสาว ลงบนอินสตาแกรม @natk&family ที่ลูกสาวได้สอบเผยการคัดเลือกไปเรียนต่อ high school ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งสอบติดถึง 2 โรงเรียนด้วยกันและยังเป็นหนึ่งใน 15 คนจากทั่วโลกอีกด้วย พร้อมข้อความระบุว่า คงถึงเวลาแล้วจริงๆ เมื่อนายแม่เปิดใจคุยกับลูกกว่า หนูวางความห่วงคนอื่นเอาไว้ข้างๆก่อน ห่วงป้าพาต้องทำงานหนัก ห่วงอนาคตน้องๆคิดเผื่อทุกคนไปสมดลองนึกถึงตัวเองสิว่า อยู่ที่ไหนที่หนูจะได้ใช้ศักยภาพตัวหนูเองได้อย่างเต็มที่แบบทุกมิติและน่าจะพาไปถึงเป้าหมาย ที่หนูวางไว้ได้ดีที่สุด หลังจากที่พี่นาชาทบทวนคำพูดของนายแม่ในวันนั้น จึงทำให้เราเห็นภาพนี้ในวันนี้ หนูคือที่สุดของความภูมิใจของครอบครัวค่ะ1ใน 15 คนจากทั่วโลก ดูปากณัชชานะคะ ณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นชมกันจำนวนมาก อาทิมันพูดไม่ออกดีใจตื้นตันและตื่นเต้นแทน ครอบครัวน้องไปด้วยเลยค่ะน้องคุณภาพมากๆสุดยอดจริงๆค่ะคุณแม่ ยินดีด้วยนะคะครูเฮียนอนน้องเก่งมากเลยยอ ยินดีด้วยนะคะ เก่งมากๆค่ะ น้องณัชชาคือความภาคภูมิใจของประเทศ ไม่ใช่แค่ที่บ้าน เก่งมากจริงๆเป็นต้น